สวัสดีครับ งานการเมืองเรื่องใหญ่เริ่มไปหนัก พรรคการเมืองต่างปักหลัก ให้ความหวัง ต่างสัญญาว่าจะให้เต็มกำลัง ส่วนจะจริงตามที่หวังต้องตามดู คำสัญญาต่างว่าไปใครก็แจก ต่างเกทับบับแหลกน่าอดสู แต่ก็มีอยู่บ้างข้างๆคูๆ ก็ต้องตามกันไปดูเพื่อตามงาน คนโบราณท่านสอนหากไม่คิด สิ่งที่ทำจะถูกจะผิด จิตเป็นฐาน ชื่อว่าคนดีไม่ดีที่สันดาน กิเลสตัณหาเป็นตัวสาร ให้เป็นไป ด้วยอำนาจเงินตาและยศศักดิ์ จึงทำให้ขาดตระหนัก จนวุ่นไหว แพ้ชนะเป็นผลพวงน่าห่วงใย จึงคิดทำเอาตามใจใช้จัญญา นโยบายแจกจ่ายเงิน ที่เดินผิด จะวิงวอนให้ท่านคิดก่อนเดินหน้า ขอให้สอนมรรควิถี ที่หาป่า ย่อมดีกว่าถือกะลานั่งขอทาน ฟังพวกนี้ลูกหลานไทยจะได้อยู่ มีศักดิ์ศรีไม่อดสูอยู่คุ้มบ้าน ฝากทุกพรรค ที่อยากเป็นรัฐบาล ให้กล้าหาญแก้ปัญหา และอย่าโกง วรกรออนไลน์ ครูเล็กลำปาง ทุกคนก็รักประชาธิปไตย ยึดประชาธิปไตย ไว้กับคน อ้างประชามหาชนไปทุกอย่าง ถ้าไม่โกงช่อฉนในหนทาง คงไม่ต้องแบ่งข้างให้ต่างกัน มันเอาชื่อเผด็จการประหารรัฐ มาเหยียดยัดให้อีกข้างไม่สร้างสรรค์ ชวนทะเลาะ เพียงเพราะเรา รู้เท่าทัน คอร์รัปชันชั่วร้ายขายแผ่นดิน ประชาธิปไตยนั้นนะครับ ก็มักจะอ้างประชาชน ถ้าประชาชน รู้ไม่เท่าทันก็พากันโกงพากันกิน เพราะนั้นเราต้องเท่าทันคำว่าประชาธิปไตยนั้น ไม่มีการผูกขาดนะครับ